เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียวคนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้น7 นาฬิกา หนูกระโดดออกมาก็บอกว่ารักรักมาคนเดียวมาม่าก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักรักหนูคนเดียวคนอื่นก็ไม่แลเลี้ยวก็บอกว่ารักรักมาคนเดียว
ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องมีวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะ วันแม่แห่งชาตินะคะมีไว้สำหรับให้เด็กๆนะคะได้รำลึกถึงพระคุณของแม่นะคะและให้เด็กๆนะคะได้กราบไหว้นะคะบูชาคุณแม่นั่นเองนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันแม่แห่งชาติของเรานะคะตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะวันแม่แห่งชาติของเราก็คือตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปีนั่นเองนะคะ เพราะอะไรทำไมถึงตรงกับวันที่ 12 นะคะ เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของเรานั่นเองนะคะหรือว่าเป็นวันเกิดของท่านนั่นเองค่ะเด็กๆเขาจึงกำหนดให้วันที่ 12 สิงหาคมนะคะเป็นวันแม่แห่งชาติของทุกๆปีค่ะ
สัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่คือดอกมะลิ ดอกมะลิซึ่งมีความหมายว่าดอกมะลิมีสีขาวบริสุทธิ์ส่งกลิ่นหอมไปไกลและหอมได้นาน ทั้งยานออกดอกได้ตลอดทั้งปีอีกด้วยนะคะเปรียบเสมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูกที่ไม่มีวันเสื่อมคลายนั่นเองค่ะ สีที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่คือสีฟ้าโดยสีฟ้าที่ว่านี้มาจากสีประจำวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยได้ประสูติเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคมซึ่งมีสีมงคลประจำวันคือสีฟ้าค่ะ
พระราชกรณียกิจ พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย และได้เสด็จพระราชดำเนินติดตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ไปยังทุกพื้นที่ พระราชกรณีย 1. ศิลปาชีพ พระองค์ริเริ่มโครงการให้ราษฎร โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาในชนบท ทำอาชีพเสริม เช่น งานหัตถกรรม การจักสาน เป็นต้น 2. ด้านความมั่นคงของชาติ พระองค์ทรงห่วงใยความมั่นคงของชาติ และดูแลประชาชน 3. ด้านสาธารณสุข พระองค์ทรงจัดตั้งแพทย์พระราชทานและมูลนิธิต่างๆ เพื่อช่วยเหลือประชาชนและผู้ประสบภัยจากภัยธรรมชาติ 4. การส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติ ทรงจัดตั้งโครงการเพื่ออนุรักษ์พันธุ์พืช สัตว์ป่า สัตว์น้ำ และโครงการปลูกป่าชายเลน เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ
กิจกรรมที่จัดในวันแม่แห่งชาตินะคะ 1. เราทุกคนนะคะจะร่วมทำความดีนะคะ เช่นทำการบริจาคเลือด หรือทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆในสวนสาธารณะ หรือจุดเทียนถวายพระพรนะคะ 2. เราจะติดธงชาติและธงสีฟ้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ ประดับประดาตามถนนหรือหน้าสถานที่ราชการต่างๆนะคะ 3. จะมีการจัดกิจกรรมวันแม่ที่โรงเรียนนะคะ อาจจะมีการเชิญคุณแม่ไปที่โรงเรียนและให้เด็กๆได้รำลึกถึงพระคุณของคุณแม่ค่ะ สิ่งที่เราควรปฏิบัติต่อคุณแม่นะคะ 1. เชื่อฟังคุณแม่นะคะ 2. เป็นเด็กดีและคอยช่วยเหลือคุณแม่ เช่น ช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน ช่วยคุณแม่ทำอาหาร 3. ตั้งใจเรียน 4. พูดจาไพเราะและไม่พูดจาเสียงดังหรือตะโกนโหวกเวกโวยวายนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดเด็กๆต้องเป็นเด็กดีกับคุณแม่และคุณพ่อค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่แห่งชาติไปแล้ว
เด็กๆได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
เอ๊ะเด็กๆคะวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 12 สิงหาของทุกปีค่ะ
เอ๊ะเด็กๆ แล้วดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกอะไรนะ
ดอกมะลิค่ะ
ค่ะเด็กๆ และเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่ากิจกรรมวันแม่เราจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างนะ
กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ
จัดกิจกรรมและมอบของที่ระลึกให้คุณแม่ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมมอบความรักให้คุณแม่ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูระดับชั้นอนุบาล1มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืมกอดคุณแม่ และมอบของชำร่วยให้คุณแม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลาย ใคร นา ใคร หนอ รักเรา เท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขาปานกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศพระคุณไม่พอ